ติดต่อพอสนิทแล้วก็ติดตัง พอช่วงหลังๆพอติดตังแล้วไม่ค่อยสนิท หายหน้าหายตาไปหลายอาทิตย์ ไม่เคยจะคิด คนโดนติดละมันอยู่อย่างไร แต่ก่อนหน้านี้ติดต่อเรามาเป็นระยะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อยากเจอละตัวเราไวๆแต่พอได้เจอโอ้โหโคตรมันจะถูกใจ ไม่ทันเท่าไร พอเชื่อใจไม่ก็ยืมตังกู ติดต่อพอสนิทแล้วก็ติดตัง พอช่วงหลังๆพอติดตังแล้วไม่ค่อยสนิท หายหน้าหายตาไปชั่วชีวิต ไม่เคยจะคิด คนโดนติดละมันกินอะไร แต่ก่อนหน้านี้ติดต่อเรามาเป็นระยะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อยากเจอละตัวเราไวๆแต่พอได้เจอโอ้โหโคตรแม่งจะถูกใจ ไม่ทันเท่าไร พอเชื่อใจไม่ก็ยืมตังกู ไม่ติดต่อไม่สนิทก็ไม่ติดตัง ไม่ต้องนั่งปวดหลัง ปวดหัวชั่วชีวิต ไม่ต้องเสียเพื่อนเสียญาติเสียมิตร ไม่ต้องรู้สึกผิด ตอนเราไปทวงตัง ทั้งที่ตังเราเอง ไม่ต้องรู้สึกผิด ตอนเราไปทวงตัง ทั้งที่ตังเราเอง
เดี๋ยวลองเพลงนี้ฟังนะครับชื่อเพลง Refresh by ทาง Facebook มานะครับ ชื่อเพลงใจสั่งยาผมเคยลองไปครั้งนึงแล้วรู้สึกลง Facebook ตอนนี้ refresh กันมานะ สงสัยน่าจะถูกใจนะเดี๋ยวจัดให้เลยครับ ใจสั่งยาแต่งขึ้นมาไม่ได้จากความรู้สึกตัวเอง จากความรู้สึกที่เห็นคนอื่น ที่ก็บ่นๆกันบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ทำการบ้านกันเลย <laughs> ในประมาณนั้นลองฟังดูครับ เหมาะสำหรับคนที่ระยะดิ่งไม่ลงตัวนะครับคัสซีไม่ค่อยเด่นนะฮะช่วงล่างไม่ค่อยดีคัสซีไม่ค่อยเด่น
หากว่าเธอผ่านไปร้านยา ช่วยบอกเภสัชที ว่ามียาดีๆ ให้ฉันบ้างไหม ยาที่กินแล้วคึก พร้อมทำศึกทันใด อย่าซื้อมาใช้ทำให้เธอนั้นหายคัน ก็เลยบอกเธอไว้ก่อน เพื่อตอนออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ช่วยตบไฟเลี้ยวแวะร้านยาก่อนได้ไหม ช่วงล่างของฉันมันเหี่ยว มันบิดมันเบี้ยวไม่รู้เป็นไร จะทำอย่างไร สงสัยต้องพึ่งยา ก็เลยบอกเธอไว้ก่อน เพื่อตอนออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว ช่วยตบไฟเลี้ยวแวะร้านยาก่อนได้ไหม ช่วงล่างของฉันมันเหี่ยว มันบิดมันเบี้ยวไม่รู้เป็นไร จะทำอย่างไร สงสัยต้องซื้อยากิน และสุดท้ายร้านยา แม่งก็มียาดี ไว้อากาเรียกพี่ แม่งจัดมาให้ กินแล้วมันคือเคิมเพิ่มเติมเสนียดฉันไร หัวใจชวาย ไปตามกัน กินแล้วมันคือเคิม เพิ่มเติมเสนียดฉันไร หัวใจชวาย ไปตามกัน โอเคครับจัดได้แล้วครับตามคำขอ ขอสุขีสุขังพลังสุโขนะฮะ เข้ามาโอบกอดฉันให้มั่นใจ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้อีกแล้ว สายตาเธอ อ่อนโยนและแน่แน่ว ประสานมือกัน มีฉันและมีเธอ อย่าปล่อยมือฉัน ได้โปรดอย่าไปรักใคร ทนไม่ไหวฉันต้องตายถ้าขาดเธอ เมื่อมีเธอแล้วไม่อยากจะมองหาใคร คนสุดท้ายขอตายในอ้อมกอดเธอ สมมติว่าวันหนึ่งตื่นมาไม่เจอเธอ ฉันก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร โลกช่างโหดร้ายยามที่ฉันไม่มีใคร สองมือ เธอก็ยื่นเข้ามา เข้ามาโอบ กอดฉันให้มั่นใจ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้อีกแล้ว สายตาเธอ อ่อนโยนและแน่แน่ว ประสานมือกัน มีฉันและมีเธอ หากวันใดเราต้องห่างไกลกัน ให้รู้ว่าใจฉันเป็นของเธอผู้เดียว เข้ามาโอบกอดฉันให้มั่นใจ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้อีกแล้ว สายตาเธอ อ่อนโยนและแน่แน่ว ประสานมือกัน มีฉันและมีเธอ อย่าปล่อยมือฉัน ได้โปรดอย่าไปรักใคร ทนไม่ไหวฉันต้องตายถ้าขาดเธอ เมื่อมีเธอแล้ว ไม่อยากจะมองหาใคร คนสุดท้ายขอตายในอ้อมกอดเธอ คนสุดท้ายขอตายในอ้อมกอดเธอ
โอเคครับวันนี้มาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ ชื่อเพลง วันนี้จะมาร้องเพลงของ พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับชื่อเพลงนักร้องบ้านนอก พอดีน้องชายนะครับน้องหลงนะครับ แห่งนาการกาญจนบุรีแนะนำมานะครับอยากให้ร้องเพลงนี้เขาฟังสักหน่อยนะจัดให้หน่อยนะครับ มีน้องๆและ ทุก ชาวเฟซ ขอกันมาหลายเพลงเดี๋ยวจัดให้ตามลำดับนะบางทีบางเพลงอาจจะไม่ได้แกะก็ต้องขอแกะก่อนเพราะมันอยู่ในกล่องก็ต้องแกะออกมาก่อน <laughs> โอเคนะครับลองฟังดูครับนักร้องบ้านนอกครับมอบให้คุณหลงนาการนะครับ
เมื่อสุริยนต์